อืม อืมเลือดนี่ อืม ตัวเล็กแต่ก็จี้อ่ะ เทคแคร์วันอะไรนี่นะโอ้ยน้ำมูกไหล สวัสดีครับวันนี้ผมจะมากินมาม่าเผ็ดสูตรเผ็ดน้อยนะครับโอเคครับว่ามันจะเผ็ดน้อยกว่ามาม่าเผ็ดธรรมดาจริงไหมโอเค ครับพอแล้วก็ไปดูกันเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาลวกเส้นกันก่อนเลยนะครับโอเคครับ นะครับตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ โอเคครับ อ่า โอ เคเดี๋ยวผมจะเริ่มลวกเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคครับตอนนี้คือเครื่องปรุงครับไว้เดี๋ยวรอลวกเส้นเสร็จก่อนนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เส้นลวกเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ส้อมนี่นะครับ เอามันขึ้นมาครับ นี่นะครับโอ้โหเส้นสีเหลืองครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปปรุงกันครับเอาละครับผมคิดว่าน่าจะพอแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองกินกันดูนะครับมันจะเป็นยังไงจะจะเผ็ดน้อยกว่ามาม่าธรรมดาหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยครับอันนี้ก็คือ เดี๋ยวผมขอใช้กรรไกรเลยนะครับ โอเคใช่นี่นะครับเป็น สาหร่ายนะครับกับเม็ดงานะครับ โอเคเดี๋ยวผมใส่ก่อนเลยนะครับ โอเคนะครับตามด้วยอันนี้นะครับมันคือซอสเผ็ดของอันนี้เลยนะครับโอเค โอเคครับผมเริ่มได้กินแล้วครับมาแล้วครับ นี่นะครับ ดูให้ใกล้ๆดีนะครับซอสมาเป็นสีดำเหมือนเดิมเหมือนมาม่าเผ็ดธรรมดาครับโอเคเดี๋ยวผมใส่เลยนะครับ โอ้โห เอาครับ เดี๋ยวผมจะคนให้เข้ากันก่อนนะครับโอ้โหดูสิครับจากเส้นเหลืองๆกลายเป็นเส้นสีแดงเลยครับโอ้โหเดี๋ยวเรามาลองกินดูว่ามันจะเผ็ดน้อยกว่า มาม่าเผ็ดธรรมดาจริงหรือเปล่าซึ่งผมก็เตรียมน้ำมาสองขวดเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองกินดู ซึ่งผมก็เริ่มกินเผ็ดได้นิดหน่อยแล้วนะครับ โอเค ไหนมาลองดูสิ อืม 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 อร่อยอ่ะ ใครว่าเผ็ดล่ะอืม แต่สำหรับผมนะครับอืม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว กินคำที่หนึ่งคำที่สองมันไม่ค่อยเผ็ดแต่พอมาถึงคำที่สามโอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันเริ่มเผ็ดแล้วครับ ฮ่า ฮ่า จังหวะนี้ต้องกินให้คุ้ม ฮ่า ฮ่าโอ้ย ตอนนี้เผ็ดมากเฮ้ย เดี๋ยวเราเผ็ดกันไปโอเคหนึ่งสองสาม อืม อืมเลือดอืม อืม อืม หัวเลยตะกจี้อ่ะ เทคแคร์วันอะไรนี่นะโอ้ยน้ำมูกไหล ฮ่า ฮ่า หาหัวอะไรบอกไป มันเบ็ดเท่ากับมาม่าเป็นธรรมดาเลยฮ่า โอเค หมดแล้ว โอเค ผมบอกเลย กินแบบไม่มีน้ำผมไปไม่รอดเลยโอ้ ที่จริงมันก็เผ็ดอยู่นะครับโอ้ย มันไม่แตกต่างกับมาม่าเผ็ดธรรมดาครับโอ้ย หวังว่าคงสนุกกันนะครับโอเคผมขออนุญาตไปหาไอติมกินก่อนนะครับโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ